ครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ เอาหน้าจอ iPhone นี้นะครับผมเราจะ cast ขึ้นมาที่ iMac นะครับหรือว่าเครื่อง Mac ของเรานะครับ แต่ว่าคือต้องต่อสาย USB อย่างนี้ก่อนนะครับผมต่อแบบชาร์จอย่างเงี้ย อันนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาที่ QuickTime นะครับผมเปิดโปรแกรม QuickTime ไม่เจอก็ search แล้วกัน QU นี่ไง QuickTime นะครับ เปิด QuickTime ขึ้นมา เห็นไหมฮะหน้าจอนี้เป็น QuickTime แล้วนะครับผม จากนั้นให้เราไปที่ไฟล์นะครับผมแล้วก็ New Movie Recording นะครับผมคลิกเข้าไปนะฮะตอนแรกถ้านะฮะ screen record ของผมจะมาแล้วนะฮะสกรีนที่จะเหมือน iPhone เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมก็จะเป็นสกรีนเดียวกันที่อยู่หน้าจอตรงนี้ ก็คือตอนแรกมันจะเข้าไปเว็บแคมของเราก่อนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้งานตัวนี้ มันจะเป็นเว็บแคมก่อน ถ้ามันเข้าไปเว็บแคมก็ปิดก่อนไปก่อน ปิดก่อน แล้วก็เปิดใหม่อีกทีหนึ่งก็ทำเหมือนเดิม สมมุติว่าอันนี้หน้านี้มันเข้าเว็บแคมไปแล้วนะครับผม ผมก็ปิด แล้วผมก็ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new movie recording แล้วมันก็จะจำ iPhone เราได้ แล้วมันก็จะโผล่มาที่ iPhone นี้ ต่อไปเราก็จะสามารถแตะมาที่ iPhone ของเราแล้วก็สามารถสอนหรือว่าสามารถเล่าโดยใช้ภาพจากหน้า iPhone เราประกอบได้เลยนะครับผมก็ผมวุฒินะครับวีรวุฒิหานสมบัติเป็นนักเขียนเป็นโปรดิวเซอร์ก็จะทำงานทางหลากหลายนะครับทั้งงาน DIY งานสถาปัตย์งานเขียนนะครับ ใครที่สนใจเรื่องราวที่หลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็นำมาเสนอในช่อง HOUSE Studio นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แนะนำกันเล็กๆ น้อยๆกันเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ